มายาย มากินไส้กรอกว่ะ
มา
เออ
โอ้ย
มาเด้อ
มากินไส้กรอกจ้ะ
พี่น้องเอ้ยกินไส้กรอกนำกันเด้อ ไส้กรอกย่างน่ะ
กรอกย่าง
อืม
มาพี่น้องมากินไส้กรอกน้ำกันร้อนร้อน
เออ ไส้กรอก
ไส้กรอกร้อนร้อน
อืมร้อนๆนะ
อืม
โอ้
ผัก
ตาแซ่บแท้ยาย
โอ้ เดี๋ยว
ไผเฮ็ดวะ
เออ
อืม
จักไผเห็นแล้วเนาะ
อืม
โอ้นี่
อันนี้ ไส้กรอกบ่มีวุ้นเส้นเด้
บ่มีวุ้นเส้น
อืม
อันนี้อันนี้มีวุ้นเส้นนี่พี่น้อง
ยาย ยายคือกินหลายอย่างแต่ถึงไข่
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อกินไส้กรอกมาหนึ่งพี่น้อง
กินนำกันเด้อ ญาติพี่น้องก็ได้ อยู่บ้านเมืองใดก็ได้
นี่
โอ้ย
อันนี้อันนี้ไข่ทรงเครื่องจ้ะพี่น้องไข่ทรง
นะ อยู่อยู่กับปลาพริกเพิ่นให้พริกมาอีกเนาะ
โอ้นี่นะตากระเด็ดเลยนี่
โอ้ยตาตาลืมสวัสดีเด้อตาพี่น้องเอ้ย
เออ สวัสดีจ้าพี่น้องปองฝ่ายสุขุสุคน
พี่น้องทุกกูทุกคนเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้ออ่าปีใหม่แล้ว
อืม มามาวันนี้มากินไส้กรอกพี่น้องเออ
อืม กิน อืม
ได้ไส้กรอกมาพี่น้อง
ใส่เอาซ้อนส้อมมาให้ตาลองมันชิมก่อน ซ้อนน้ำ
อันนี้มีวุ้นเส้นของยาย
อันนี้บ่มีวุ้นเส้นเด้
อันนี้ธรรมดาเอออันนี้ไข่ทรงเครื่องอ่ะ
ของตา อืม
ไหนผักตาบ่กินนี่
โอ้ นี่เด้อ ยายคือกินหลายอย่าง
โอ้กินหลายอย่างตัวเนาะโอ้ยมีของกิน
เนาะ ผักยาย
มีของกินก็กินไปเป็นหยังเนาะ
นี่มีแขวยำบ่
โอ้ย อันซื้อไส้กรอกเขาก็แถมพริกคือว่าล่ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้านี่พริก
มีของจ้าก็รีบจ้าเนาะ ฮะ
<laughs> เออวางไว้นี่ก่อน
มีของจ้าก็จ้าไปเลยเนาะ
เด้อจ้าโดยจะดาโมโมมาหกบายหกมาหกไส้กรอก คะเนียยายเด้อ
อืม ใส่กรอกหมู
โอ้ย ไส้กรอกหมูจ้า
อืม
ไม้ละยี่สิบพี่น้องเนี่ยไม้ละยี่สิบสามสามอันโอ้ยแซ่บอืม
อยากกิน เดี๋ยวซื้อมาเดี๋ยวลองชิมมันก่อนเด้อ
อืม นี่มีผักด้วยโอ้ โอ้ยายจะมีแขวกินนี่ตาผักเนาะ อืมแซ่บไหม
อืม แซ่บแซ่บ
โอ้มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องปองปายอยู่บ้านใดเมืองใดอยู่ประเทศนอก ประเทศลาวประเทศ
เดี๋ยวนอกเมืองนามาโลด
ทั่วบ้านทั่วช่องมาน้ำกินน้ำกันเด้อพี่น้องวันนี้ กินไส้กรอกจ้า
อืมพริกเม็ดยายเหรอ อืม
โอ้ย เอาซ่อนไปเลยเอามือไปย่างตา
อืม
เออนี่
ตาเป็น
อืม
คนละเอียดตากินมือไม่เป็น
<laughs> สอนเนาะ
อืม
อีพอสะอาดไงเอ้ย อืมไปพี่เม็ดพี่น้อง
บ่แม่นดอกเพราะตาขี้ข้านล้างมือ
อืมเอาตกเนาะเอาไหม
อืม
อืม
อืมกินได้บ่น่ะเผ็ดนะ
โอ้ยกินได้
หย่ำเม็ดพริกอยู่ตรงไหนเนาะนี่เนาะ
อืม
เม็ดพริกก็ปีนไปปีนมาอยู่ อืมอืม เม็ดพริกมันอยู่ทางใหญ่อะยาย
แล้วแล้ว อืม แซ่บพี่น้อง
อืม
อืมพริก
โอ้ย เห็นอยู่พริกมันยำบ่ถืออีกอย่าง
<laughs> น้ำมันพริกบ่ถือว่าสั่นพี่น้อง
อืม
มีการทักเปียนะ น้ำบ่ <laughs>
โอ้ยายผัด
อ่าทักเปียวนะ
ยายผัดเป็นสักเปียพุ่นนะ
อืม ทักเปียตัวนี่ทักเองเด้
โอ้ยอย่ามาใกล้เธอบ่สนดอก
โอ้ยโซนนี้เธอ เนาะพี่น้องเนาะเพื่อนๆมากินน้ำกันเด้อจ้า
เฮารูปรอซะอย่างเนาะ
ไส้กรอกมามามา
รูป
นี่
รูปคนรูปรอเขาก็เล่นตัวได้ด้วยเนาะ
อืม
เบิ่งไทยเสียเป็นหยังบ่ คนรูปหล่อเขาเล่นตัว รอยังไม่ได้ลงทะเบียนดอก
อืมแซ่บ
เออผักกระหน่ำบ่ถือ อืม
แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง
อืม แซ่บ บ่แซ่บ บ่แม่นแล้ว อืม
ใส่มือเนาะ บี้ลงไป ใส่มือเอา
เพิ่นจอมมาเดียวเลย ใบกะเพราก็มีพริกก็มีนี่สิกินหยังมีเบิด พริกตานี่แหล้วมันเน่าเบิดเฮ็ดจั่งใดน่ะ บ่มีพริกขายเลย เดี๋ยวตาสิปลูกใหม่ละ ไข่หยังเขาเอิ้น อืม มันคาคอจ้ะ
ไข่ทรงเครื่อง
โอ้ตายายคือกินหมดเร็วแท้สามอันเนี่ย
อย่างบ่หมด
ใส่กรอกนะ
อืมแต่จะกินไข่น้ำ แกมไข่ไปน้ำ
ลองเอามาให้กินกับไข่ดู
นะ เดี๋ยวตาไปปอกเอาเองเถอะเฮ้อ เออเนาะอยากกินก็ปอกเอาเองว่ะเออ
อืม
ใครหยิบบอกให้เราพี่น้องเนาะเออ
บอกให้ตาเนี่ยก็ได้ดอกจักหน่อย
อื ม ปอกเองตัวมันจังสิแซ่บคนอื่นปอกให้บ่แซ่บดอกของโมนี่เนาะพี่น้องเนาะ ไข่ทรงเครื่องพี่น้องอันนี้ก็มาแล้วยี่สิบ
ไว้ให้ ไว้ให้ลูกให้ ไว้ให้ลูกให้หลานจักหน่อยนะเด้อ
อันนี้ก็มาแล้วยี่สิบพี่น้อง ซื้อมาจากปั๊มตะกี้
เขาขายอยู่ปั๊มปตทเห็นเลยซื้อ
อืม ขายอยู่ปั๊มเนาะ โอ้ยไปแต่แซ่บมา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 ไข่
ตาไปเติมน้ำมันมา
อืม แซ่บพี่น้อง มาเด้อ
แซ่บอีหลี
ไส้กรอก
อืม ไข่อันนี้มันก็เป็นสีแบบนี้ฮะ โอ้ไข่อันแบบนึง
เออเหรอ
ไข่อันนึงมันย่างบ่ได้ว่าก็
อืม อืมแซ่บ ไข่ทรงเครื่องก็แซ่บ
อืม
ไส้กรอกก็แซ่บโอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆเด้อพี่น้อง อากาศเริ่มหนาวแล้วเด้อ
อืม
แต่ว่า ไปจะค่ำแล้วจ้า
อืม
เนี่ยเสื้อสามซ้อนนะพี่น้อง
ของตาซีซ้อน
ใส่เสื้อสามซ้อนไว้ มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
ไข่เหลืองมันอยู่ตรงไหนล่ะไข่แบบนี้ มันปนกันเบิด
ของผมมีไข่เหลืองเหรอ
อืม
เขาปรุงเครื่องจ้า
เนี่ย
ไข่ทรงเครื่องหัว
โอ้ ปีปีแล้วไปเฮ็ดใดมันสิบ่แตกเบิดไปส่งใด
แตกดอก
เขาคือเอายัดใส่หน่วยมันได้คืน
เขาสลัดเนาะ
อืม
อืมแซ่บใช่ไหมแต่มือแบบนี้แซ่บแซ่บ เดี๋ยวมานึง
ตาเขาเยื่อเหลียนี่ล่ะ
อืม
ตาว่าอยากกินไอ้นั่นด้วยยาย
อืม
อยากกินไอ้นั่น แตงโม
เออเดี๋ยวก่อนกินอันนี้ก่อน
หวาน
โอ้ย
ๆยายกินซะเดี๋ยวตาจะกินแตงโม
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องอยู่หมองใดก็มากินน้ำตากับยายเด้อ
จงไว้ก่อนไง
ยายตาพาเพลินจ้าแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อใกล้ที่ปีใหม่แล้วพี่น้อง
เป็นหยังว่าเอา
พี่น้องจ๋า
เอา
เพื่อนๆจ๋า
เอาแต่ยายนำหน้าใช่บ่เอาตานำหน้าเนี่ย
เอ้ากะยายตาไง
อืม
ที่
มันก็ต้องตายายเนาะ กลับกันอยู่
แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
โอ้
แซ่บหลายเด้อ
ว่าอยากกินมันหวานแล้วยาย
เอาพาไปโมจ้า
อืม เอานี่ไปพุ่นก็ โอ้ ลูกบักใหญ่นึงผม เขาเอื้อนแตงโมอย่างนะนะ
โอ้เดี๋ยวกินแตงโมพร้อมพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
อืม กินแล้วก็ต้องกินของหวานตัว
อืม
นะ
เออไหนมีดตา
ยายเอาไว้ไหนเนาะ
แซ่บแซ่บ
โอ้เขาพาแบบไหนแบบเขาพาหัวออกก่อนจ้ะ
ไส้กรอกก็แซ่บเอาหัวออกก่อนจ้า
เอาออกน้อยๆเพราะเสียดาย โอ้แดงแป๊ดเลยทั้งตูดเอาออกบ่
อืมต้อง
โอ้เปียกหนาว่ายาย
อืมวันไหน ยายก็ไม่รู้หูนะ ไปนะ
โอ้
ระวังระวังมันเฮียระวังเฮียหก
อืม
อือหือ
กรอบดีแฮะ
โอ้โห
โอ้ดูดู
พี่น้องเอ้ยนะ
นะยกคนละอันดูดู
มากินแตงน้ำกันเด้อบัดนี้กินไส้กรอกแล้วมากินแตงเด้อพี่น้องเด้
เออมา กินไอ้นั่น
อ
ไส้กรอกอิ่มแล้ว
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องแตงอหย่างนะเขาเอิ้น
อืมอืม แตงโมหมอน
เออ ซ่อนเดตา
มา
อืม
เอายายเอาอันนี้
อืมยายเอาไหน โอ้มามาพี่น้อง
ตาเอาอันนี้
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเออเนาะอืม
อ่า
มากินทั้งไส้กรอกกินทั้ง ไข่กินทั้งของหวานแตงโม
เอากิน
ตา
กินของเขาเรากิน
เนี่ยสมัยแต่ก่อนเขาทำอย่างนี้เนาะตาเนาะ
ของฮะ อืม
โอ้ตาก็บอกให้ยายทำก่อนไว้ทีแรกนี่ นี่เด้
เขาเจาะเบิ่งว่ามันแดงบ่แดงอันนั้น
เออนั่นแหละเขาเจาะเบิง อืม
เขาเอาช้อนเจาะเบิ่ง
อือหือ หวาน
อืมหวานอีหลีเนาะ
มาเพื่อนๆมา
มื้อนึงตากินเลาะข้างที่เบิดแล้วเนาะตาก็จุง
มา กินแตงบัดนี้ใส่กล่องยาวมาหมดเลยกินแตงก่อนมามามาพี่น้องพี่น้องจ้ามาเด้อมากินแตงน้ำกันจ้า
อืม ตาเจาะกินจะเลาะข้างมาเบิด
อืม
กะว่าเดี๋ยวทั้งกลางเลยไว้กินที่หลังเผลอแป๊บเดียวยายเอาทั้งกลางไปกินเบิด
เอา
เอาหม่องหวานๆไปกินเบิด
เออได้ดีเนาะของกินไหม
ตาเรียกเฮ็ดให้ต่างหากแล้ว
อืม
อืม
แตงโมซอนย่าหวานหวานพี่น้อง มูจากซื้อมันดอก เปลือกบางพี่น้องแดงแป๊ดเลยหวาน
แตงโมผีบ้าหวานหวาน
อืม
บักเต้า
แซ่บ
สา
อยากกินไส้กรอกอีกเลย
สายวนเพิ่นเอิ้นเต้า อยากกินเต้า
มา กินทั้งไส้กรอก แตงโมแบบนี้
อืม
แซ่บไหม
อืม
โอ้ยกินหยังก็แซ่บเบิดพี่น้องเอ้ยบ่แข็งแห้งอยู่ได้บ่เนาะเออ
แข็งแห้งบ่แข็งแห้งแล้วดุนขึ้นมาบักใหญ่
อืม ตาไปเอาฟืนมาหั่นนี่ ดูซ้ำพี่เอามาไว้กอตอนเช้าพี่น้องตอนเช้ามันหนาวแห้งเนาะ
บ่แม่นเกือบครึ่งกิโลเดี๋ยวจิ้งมาที่ละน้อยงัดมา
บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะกินแล้วก็คุยกันยามยามกินแล้วถึงคุยกัน
อืม อืม
พอเลิกกินแล้วก็ไปไผไปมันบัดนี้ยามกินนี่แหละเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องบ่
อืมกิน กินก็เอื้อนกันกินในตัวเนาะ
เนาะ สบายดีบ่จ้า
อืม
หวังว่าพี่น้องคงสบายดีทุกคนเนาะจ้า
อืม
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 เนาะ
แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ
อืมขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกคนเด้อ
เว้าไปหลายมันยาวมันยืดพี่น้อง
อย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้อย่าให้ป่วยขอให้รวยๆเงินทองเด้อให้ไหลมาเทมาคือน้ำเนี่ย เป็นอีหยังก็อย่าให้เป็นเป็นหวัดก็ให้หายเป็นไข้ก็ให้เซาอืมเจ็บหัวโคงหัวเข่าก็
<laughs> ขอให้ย่างสะดวกเนาะ
แล่นเลยขอให้ย่างสะดวก
ขอให้หายปวดแข้งปวดขาขอให้ย่างสะดวกสะดวกเช้ามากออกกำลังกายด้วยพี่น้องเด้อ
อืม ถ้า ถ้าเจ็บแขนแบบยายนั่นนอนบ่รู้สึกไปนอนเอามือ
นี่ ยายจะบอกนี่นี่ยายยกได้แค่นี้นี่นี่มาเจ็บตรงนี้พี่น้องยายยกได้แค่นี้ <laughs> นี่นี่ยกบ่ได้ถ้ายกก็ต้องโอ้
เพิ่นนอนจังซี่เด้นี่เพิ่นนอน อืม อืม
เออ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 เอาตัวนี้ช่วยมันยกได้แค่นี้พี่น้อง
เพิ่นนอนหนุนเจ้าของ
อืม อันนี้ยกเอ้ยชัยโยปีใหม่แล้วจ้าชัยโย
ปีใหม่แตงกับแซ่บยกโป้แถมก้อยอืม
แต่อันนี้ยกไม่ได้เด้อขอพี่น้องโชคดีโชคดีด้วยจ้าวันนี้
เด้อขอให้โชคดีทุกคนเด้อ โชคดีปีใหม่
วันหลังพอกันไหม
สวัสดีจ้าอืม
เนาะ ขอบคุณหลายๆที่รับติดตามรับชมตากับยายมีหยังก็เว้าหวนเว้าม่วนส่วนหัวกันพี่น้องเนาะถ้าบ่เว้าก็บ่ได้หัวคือว่าแหละ หัวหลายๆกันสิได้บ่เฒ่าไวเนาะพี่น้องถ้าคนหน้าบูดหน้าบึ้งอุ้ยแก่ไวเด้
บ่แก่ดอก
หน้าก็มีรอยเออ แต่ว่า
มันเหี่ยวซื่อ
อืม พอแค่นี้แล้วพี่น้องเนาะโชคดีปีใหม่จ้า
อืม
มาเด้อมาเด้อแตงโมแซ่บๆจ้า
ตาปากบ่ค่อยเก่งดอกแต่ยายนี่โอ้โหปากเก่งเลยนะ
ปากมาแต่ก็แต่ก็ม่วน
อืม อืม อืม
โอ้ม่วนเด้อพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าแค่นี้เด้อจ้ามื้ออื่นพ้อกันใหม่นะพี่น้องเนาะ
เวลาเว้ากับพี่น้องเว้าม่วนอยู่เวลาเว้ากับตาที่เว้าบ่ม่วน
อย่าปากอย่าขายหน้าลาย คนเฮาอยู่นำกันมันจะมาขายหน้ากันได้จังได้ตาเอ้ยจะมาขายหน้ากันเนาะ
อันนี้ภาษาอะไร
ภาษาภาษาเริ่มต้นมันจะโอ้ยบ่ได้เนี่ยไอ้ที่นาอาจารย์ดูอาจารย์แก้วถึงโดดูพี่น้องเอาไปเด้อเด้อพี่น้องเด้อขอ ตาจะได้
อืม
ว่าให้พี่น้องหัวซื่อๆดอกอย่าอายุยันอายุมันฝันยืนนะพี่น้องเด้อเออว่ากันม่วนๆเด้อพี่น้อง
คุยกันก็เนาะ คนคันบ่หัวเราะมันเครียดตัว
เออหยอกกันหยอกกันจ้า มีความสุขเด้ได้คุยกับเพื่อนๆ
อืม
โอ้ยตา
อืม
ยายจะรู้ไหวไหมเนี่ยยายจะไปปิดกล้อง
อืมอืม อืม
โอ้ย
อืม
โอ้ยพอแล้วตาแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีโตะแท้สวัสดีจ้าปิดกล้องก้อนบาดนี้
ตา ตาสวัสดีแล้วล่ะ
ลืมตากับยายด้วยพี่น้องเด้อ อย่าลืมแตงโมแดงๆเด้อจ้า
อืม ถ้าได้ถ้าได้กินอยู่ทางพุ่นก็เอามาฝากตาแหน่เด้อ
นี่ แตงโมแดงๆอย่าลืมตากับยายด้วยจ้าขอบคุณหลายๆจ้า